สบายสไตล์ส้มจี๊ดสวัสดีค่ะวันนี้พบกันอีกแล้วนะคะส้มจะมาทำแซนด์วิชนะคะวันนี้จะเป็นไส้ ใหม่นะคะของส้มนะคะก็จะเป็นพริกเผาค่ะใช้พริกเผาแม่ประนอมนะคะ พริกเผา หมูหยองค่ะ น้ำสลัดโบราณ นะคะ ก็จะใช้ขนมปังนะคะ สองแผ่นค่ะ ทาน้ำสลัด แซนด์วิชลงไปนะคะ เป็นน้ำสลัดแซนด์วิชโบราณนะคะ ทาให้ทั่วแผ่นค่ะไม่ต้องเอาฉ่ำมากนะคะเพราะว่าเราจะมี น้ำพริกเผาอีกนะคะ ไม่ไม่เอาฉ่ำมากนะคะ น้ำแซนด์วิชสลัดโบราณนะคะก็สามารถทำได้ทั้งคาวทั้งหวานนะคะ ทำได้ค่ะอร่อยค่ะเข้ากันนะคะ ถ้าขนมปังแล้วด้วยน้ำสลัดนะคะเราก็จะมาทา พริกเผาค่ะ เกลี่ยไปเลยค่ะเกลี่ยไปแบบนี้เลย พริกเผาหมูหยองนะคะก็เป็นส่วนผสมที่ เข้ากันดีนะคะ ก็จะอร่อยลงตัวกลมกล่อม แซนด์วิช ของส้มนะคะก็จะทำวันนี้ตอนเย็นนะคะแล้วก็ขายพรุ่งนี้เช้าค่ะ ขายหมดทุกวันนะคะไม่ได้มีสต็อกนะคะ ขายสดใหม่วันต่อวันค่ะ ขายได้นะคะขายดีนะคะใครที่มี งานหลักอยู่นะคะแล้วก็หาอาชีพเสริมอยู่ก็แนะนำทำขนมทำแซนด์วิชไปขายได้ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่หมูหยองลงไปนะคะ หมูหยองลงไปค่ะ ไส้ปริมาณตามใจชอบเลยนะคะ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เราเลยค่ะ ประกบค่ะ ประกบแล้วก็จัดให้เท่ากันนะคะ ถ้ากลัวตัดไม่เท่ากันก็ต้องใช้ตัวช่วยนะคะ ด้วยกล่อง ตัดแซนด์วิช แบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัดตัดเป็นสามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมค่ะ ก็จะได้ สองกล่องนะคะ แบบนี้ จะเป็นสองกล่อง เลยน่าทานมาก ตัดขอบนะคะ เพื่อความโปรของเรานะคะ เพื่อความเป็นมืออาชีพของเรานะคะ ขนมเราจะได้สวยดูดีนะคะ ตัดขอบนิดนึงค่ะ เวลาทำขนมนะคะ ไม่ไม่ดราม่าไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าความถนัดไม่เท่ากัน แต่ว่ามือเราล้างสะอาดทุกครั้งที่เราจับขนมนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะใส่กล่องนะคะ เบอร์ ศูนย์สอง เอส นะคะ ก็จะใส่ ขนมแบบสองชิ้นแบบนี้ได้พอดีค่ะ น่าอร่อยมากค่ะ แซนด์วิชมินิพริกเผาหมูหยอง น้ำสลัดโบราณค่ะ น่ากินมาก ทำดูนะคะ นำไปขายได้ค่ะ กล่องหนึ่งสิบบาทค่ะ สองชิ้นแบบนี้สิบบาทค่ะ ขนมปังสองแผ่นเราก็จะได้ยี่สิบบาทค่ะ นี่เลย ทำดูนะคะ ขายได้ขายดี อร่อยด้วยค่ะ ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย